ไทด์เอกพันธ์เปิดใจคบทับทิมอัญรินทร์แม้อายุห่างกันถึง 28 ปี ความรักแฮปปี้ลงตัว หลังตกเป็นกระแสให้แฟนๆจับตามองนะฮะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างพี่ไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นักแสดงรุ่นใหญ่และจิตอาสาชื่อดังนะครับกับทับทิมอัญรินทร์ธีราธนันพัฒน์นะฮะนางเอกสาวรุ่นน้องที่อายุห่างกันถึง 28 ปีนะครับล่าสุดพี่ไทด์ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้นะครับในรายการ New Plaza ทางช่อง 7 HD โดยยอมรับว่ากำลังดูใจกันอยู่โดยพี่ไทด์นะครับก็เผยว่าก็ดูดูกันไปครับคบคบกันไปก่อนถ้ามันใช่ก็คงจะโอเคแต่ตอนนี้ยังไม่ฟันธงว่าจะใช่ 100% หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ต้องให้เวลาเพราะเรื่องแบบนี้ละเอียดอ่อนมากเราอายุมากแล้วต้องวางแผนและระมัดระวังในการตัดสินใจทุกก้าวเดินต้องคิดให้รอบคอบเพราะไม่อยากให้เกิดผลกระทบกับน้องเขาแม้ว่าความสัมพันธ์นะครับจะยังอยู่ในช่วงการเรียนรู้แต่พี่ไทด์ก็เผยว่าตอนนี้ชีวิตมีความสุขและแฮปปี้มากพร้อมบอกถึงความผูกพันที่มีต่อทับทิมนะฮะว่าทั้งคู่คลุกคลีและรู้จักกันมานานนะครับกว่า 10-15 ปีตั้งแต่สมัยถ่ายละครด้วยกันโดยในละครทับทิมมักรับบทเป็นลูกส่วนไทด์รับบทเป็นพ่อทำให้ทั้งสองได้มีโอกาสทำงานร่วมกันและพัฒนาความสัมพันธ์แบบพี่น้องที่ใกล้ชิดนอกจากนี้นะครับในรายการเที่ยงบันเทิงสดทางช่อง 7 HD พี่ไทด์ยังบอกอีกว่าทับทิมเป็นคนน่ารักและขี้เล่นมากชอบแกล้งน้องตั้งแต่สมัยถ่ายละครด้วยกันด้านทับทิมก็ออกมาเผยอย่างอารมณ์ดีนะครับว่าพี่ไทด์แกล้งหนูตลอดตั้งแต่ถ่ายรายการยังโดนแกล้งไม่หยุดซึ่งก็ทำให้บรรยากาศสนุกสนานนะครับระหว่างการทำงานส่วนในเรื่องครอบครัวนะครับพี่ไทด์เล่าว่าคุณแม่ได้แต่มองตาปริบๆเมื่อเห็นทั้งคู่สนิทสนมกันแม้ว่าจะยังไม่ใช่ความรักที่ลงเอยแน่นอนแต่แฟนๆต่างก็ลุ้นและส่งกำลังใจให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับดำเนินไปอย่างราบรื่นเพราะด้วยเคมีที่เข้ากันและความผูกพันที่ยาวนานจึงไม่แปลกใจเลยว่าหลายคนมองว่าคู่นี้มีความเหมาะสมกันมากในแบบคู่รักต่างวัยที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้มฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พีนิวด้วยนะครับสวัสดีครับ